และนี่คือชีวิตคนเป็นแม่ที่ต้องเจอกับลูกที่อยู่ในช่วงวัยทองสามขวบนะคะ
อืม
บักใหญ่จะงอนไปไหนเนี่ย
แม่ไม่ต้องมาโจดใจยิ่งใหญ่หรอกเพราะยิ่งใหญ่ไม่ใช่ลูกแท้ๆใช่ไหม
โอ้ยมันไปฟังใครมา
แม่ต้นบอกว่าเก็บมาจากถังขยะ
โอ้ยแม่คลอดเองกับมือเลยเนี่ย คุยกันก่อน อ้อมก่อนนะคะ อ้อมก่อน ป้าหันหน้านี้แม่
อย่ามาจับ
มามามา อ่ะ
โอ้นั่นกลัวเหรออืม
โอ้ ยหมั่นไส้จริงๆ ตัวเนี้ย อ่ะ ลูกใคร
เดี๋ยวมันจะบูดเนาะต้องรีบกินก่อน
<laughs> โอ้ยนึกว่าจะงอนกันซะแล้ว
อืมแม่ว่าอะไรนะอืมโอ้งอนต้องงอนอืมแกทำอะไรลูกฉันอีกแล้วใช่ไหม
อื ม งอนนะเปล่า พูดดีๆ ลูกเรา ลูกเรา งอนตูดกลมหมดแล้วลูก ทำไมฉันต้องมาเจอควายงอน ยังไง
อืม
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น <laughs> หายนะ หายนะ อาจจะยังนะ <laughs> หายยัง โอ้ย หน้าหมา ยิ่งใหญ่ โอ้มันงอนจริงนะน่ะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น ไอ้บ้า พาโชค ไงคะ <laughs> น่ารักกว่ายิ่งใหญ่อีก <laughs> ดูมัน ไฟงอน ไม่หันหน้ามาหาแม่เลย โอ้ย
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ยิ่งใหญ่เป็นควายไถ่ชีวิตในความดูแลของแม่ต๊อบครับผม แล้วที่นี่ก็ยังมีพี่ๆวัวไถ่ชีวิตอีกห้าสิบกว่าชีวิตด้วยฮะ แค่ช่วยกันดูคลิปยิ่งใหญ่แม่ต๊อบก็จะได้มีรายได้มาเลี้ยงพี่ๆวัวครับผม ฝากกดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะฮะ
โอ้ยแม่ต๊อบเสียงจะแหบค่ะ นับวันยิ่งใหญ่ยิ่งพูดเก่งขึ้นทุกวัน ยังไงพวกเราก็ฝากติดตามช่องทางทุกช่องทางที่ชื่อว่ากาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะคะ ภารกิจนี้แม่ต๊อบตั้งใจมากจริงๆค่ะ ที่จะดูแลพี่ๆวัวทั้งหมด ให้กินอิ่มนอนอุ่น ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ หรือหากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ ก็สามารถสมัครโปรแกรมสมาชิกเดือนละ หกสิบเก้า บาท เป็นค่าอาหารอิ่มหนึ่งวันของสัตว์หนึ่งตัวได้เลยนะคะ แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักมาให้ชมกันเป็นการตอบแทนค่ะ
หรืออุดหนุนสินค้าของพวกเราได้เลยนะครับผม